อ่า ได้ยินหรือเปล่าครับพี่
ได้ยินค่ะตอนนี้
โอเคครับพอดีว่าผมอยากจะสอบถามว่าที่ภูเก็ตเนี่ยครับถ้าเรามาแล้วเนี่ยอันไหนเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของภูเก็ตเหรอครับพี่
จากกรุงเทพค่ะแล้วก็ชุมชนย่านเอ่อแล้วก็เป็นชุมชนท่องเที่ยวย่านเมืองเก่าภูเก็ตค่ะ
อ๋อก็คือตอนนี้มีแหลมพรหมเทพแล้วก็ชุมชนท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับตอนนี้คือผมไปแหลมพรหมเทพมาแล้วอะครับพี่มีพอจะมีที่อื่นอีกไหมครับ
ก็มีชุมชนท่องเที่ยวย่านเมืองเก่าภูเก็ต ค่ะเป็นที่แบบเป็นโคโลเนียลอะค่ะ
อ๋อชุมชนท่องเที่ยวย่านอะไรนะครับพี่
เมืองเก่าภูเก็ตค่ะ
อ๋อเมืองเก่าภูเก็ตใช่ไหมครับครับผม
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมีที่ไหนอีกไหมครับ
แล้วก็มีจุดชมวิวสามอ่าวตอนนี้ที่แหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมของ เป็นมารุ่นใหม่ก็จะเป็น แหลมกระทิงอะค่ะแต่ว่าใช้เวลาเดินเท้าประมาณครึ่งชั่วโมงต้องมีน้ำแล้วต้องใส่รองเท้าผ้าใบอะค่ะ
อ๋อต้องมีแหลมกระทิงต้องใช้เวลาเดินทางใช่ไหมครับคือชั่วโมงต้องมีรองเท้าด้วย โอเคครับ
ต้องมีรองเท้าผ้าใบแล้วก็ต้อง มีน้ำดื่มอะค่ะเพราะว่าใช้เวลาในการเดินทางนานแล้วก็ เท้าที่เดินจากชายหาดไปหาดหินแล้วก็ขึ้นหน้าผาค่ะ
อ๋อครับผมแล้วหาดที่สวยที่สุดของภูเก็ตคือที่ไหนเหรอครับพี่
สวยทุกหาดเลยจ้าสามารถเที่ยวได้ทุกหาดเลยเอ่อของกรุงเทพจะมีเส้นทางไฟฟ้าสะพานทั้งหาดราไวย์หาดยี่หา
อืม
หาดกะตะเข้าไปหาดตองนะคะ
ครับ
แล้วก็ยาวไปจนถึงหาดกะลาเลยค่ะ
ครับผมแล้วหาดป่าตองนี่เป็นส่วนมากเขาจะมาเที่ยวกันที่หาดป่าตองกันใช่ไหมครับพี่หรือว่าหาด
ใช่ค่ะส่วนมากก็จะไปเที่ยวกันที่หาดป่าตองอะค่ะก็เที่ยวได้ทุกหาดเลยค่ะ
อ๋อโอเคครับก็คือเที่ยวได้ทุกหาดสวยทุกหาดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วนอกจากนี้มีจุดถ่ายรูปสวยๆหรือพิพิธภัณฑ์ที่มันสวยๆไหมครับพี่
พิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัวจะอยู่ในถนนค่ะย่านเมืองเก่าภูเก็ตสามารถเข้ามาถ่ายรูปได้ค่ะ จุดถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ
อ๋อพิพิธภัณฑ์อะไรนะครับพี่
ภูเก็ตไทยหัวค่ะ
ภูเก็ตไทยหัวใช่ไหมครับโอเคครับ
ค่ะ
แล้วมีแลนด์มาร์คตรงไหนอีกไหมครับ
ก็ เยอะมากเลยนะคะแต่ว่าเอ่อ เที่ยวแบบไหนคะทะเลหรือว่า
เที่ยว
ธรรมชาติ
เที่ยวแบบธรรมชาติก็ได้ครับพี่แบบในตัวเมืองหรือไม่ก็นอกๆหน่อยก็ได้ครับไม่ต้องไปทะเลก็ได้ครับเพราะว่าทะเลมี
ถ้าในตัวเมืองก็จะมี เอ่อจุดชมวิวเขาดังนะคะ
ครับผม
ไปก็คือเป็นท่องเที่ยวย่านเมืองเก่าก็จะมีจุดอาร์ตที่ถ่ายรูปสวยจุดเลยค่ะ
อ๋อครับแล้วพวกทะเลนี่ก็คือจะมีแต่หาดใช่ไหมครับในภูเก็ต
ค่ะใช่ค่ะมีเกาะเกาะไม้ท่อนเกาะราชาเกาะเฮค่ะ
อ๋อเกาะไม้ท่อนเกาะราชาเกาะเฮใช่ไหมครับที่เขานิยมไปกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วตอนเย็นๆนี่เขามีล่องเรือรอบเกาะอะไรอย่างนี้ไหมครับพี่
ตอนเย็นจะเป็นดินเนอร์เป็นดินเนอร์ sunset อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะมีของบริษัทเรือนิกรมานะคะจัด
ครับผม
ลองไปสอบถามดูไหมคะเดี๋ยวขออนุญาตให้เบอร์ติดต่อไปเลย
ได้ครับผม ครับ เรือดินเนอร์ขอเบอร์
บริษัทเรือนิกรมารีนจะเป็นเบอร์ เก้าหนึ่งค่ะ
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
แปดสองสี่
แปดสองสี่ครับ
เจ็ดค่ะ
หกหนึ่งหกเจ็ดบริษัทอะไรนะครับพี่
นิกรมารีนค่ะ
นิกรมารีนนะครับโอเคครับ
ค่ะ
แล้วเขาตำแหน่งขึ้นเรืออยู่ตรงไหนครับพี่ประมาณแหลมอยู่แถวไหนครับ
ที่อ่าวฉลองค่ะ
อ่าวฉลองใช่ไหมครับ แล้วเขาใช้เวลาล่องเรือประมาณกี่ชั่วโมงครับพอจะรู้ไหมครับ
ก็ถ้าไปช่วง ขึ้นเรือสี่โมงค่ะ
ขึ้นเรือสี่โมงครับ
ก็น่าจะประมาณไม่เกินสองชั่วโมงอะค่ะ
อ๋อเสร็จไม่เกินสองทุ่มใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอโอโอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
นี่คือการ น้องพี่โทรไปทททภูเก็ตนะคะ ถามสถานที่ท่องเที่ยวเองนะคะ คือเราจะเลี้ยงลูกแบบว่าให้เขาเรียนรู้
ก็คือตอนเนี้ยก็ก็คือมี
ถามทททนะคะ ว่าภูเก็ตมีที่เที่ยวที่ไหนที่น่าสนใจนะคะ นี่คือการเลี้ยงลูกแบบ สบายๆนะคะให้เขาเก่ง
คือท่องเที่ยวเมือง
ให้เขาเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคะ
คือ
โอเค บ๊ายบายนะคะ